สวัสดีค่ะโฮโฮโฮ Merry Christmas นะคะต้องบอกแฟนๆ รายการตะลุยปาร์ตี้ทุกคนนะคะ และตอนนี้ค่ะก็อยู่ที่หน้า The Emporium กับโฉมใหม่ต้องบอกว่าวันนี้ค่ะ Gorgeous Collection เองนะทุกอย่างเป็นสีทองตระการตาแบบนี้อย่างที่บอกแล้วนะว่าหรูหราสง่างามแต่ยังคงความ friendly แล้วก็เรียกว่าเข้าถึงนะคะผู้มีอุปการะคุณที่เป็นแฟนคลับของ Emporium ทุกท่านนะคะและแน่นอนนะคะวันนี้นะคะนอกจาก Emporium เนี่ยนะคะเขาจะแบบว่ามีการ rebranding นะคะตึกด้านนอกให้สวยสง่างามเป็นสีขาวทองแบบนี้นะคะ ด้านในเก๋ได้ยินมาว่านะคะสวยมากๆที่สำคัญนะคะมี art piece นะคะมาแสดงทั้งหมดเนี่ย19 ชิ้นด้วยกันเรียกว่าเป็นศูนย์รวมความงามที่ครบวงจรทุกรูปแบบกันเลย ส่วนจะมีอะไรแล้วก็ตามเก็บไว้เลยค่ะ เข้ามาเนี่ยเดี๋ยวขอไปเช็ควงเงิน credit card ก่อนนะคะว่าพอหรือเปล่านะคะ The Emporium โฉมใหม่นั่นเองนะคะ ว้าว แค่ทางเข้าดูสิ หล่อเนี้ยบดอแมนโฉมใหม่หรูหราสง่างามจริงนะคะ สมเป็นคอนเซปต์ใหม่ของ The Emporium จริงๆเลย และแน่นอนนะคะ วันนี้ในฐานะที่เป็นเรียกว่าช่วงเทศกาลนะคะเรียกคริสต์มาสแล้วก็ Happy New Year นะคะเขาก็จะมี Festive Festival นะคะกับ Rêve de Noël นะคะ ซึ่งแบบว่าเป็นธีมแบบว่าเรียกว่า Dream of Christmas นะคะ เป็นภาษาฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าอลังการเนี่ยเหมาะสมแล้วนะคะที่เป็นยี่ห้อ Emporium นะคะแต่ว่าขออนุญาตเนี่ยลงทะเบียนก่อนเลยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ จากรายการตะลุยปาร์ตี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ อันนี้เป็นธีมอะไรของงานวันนี้ข้างในมีอะไรบ้าง ขออนุญาตดูเลยนะ รายการเราน่ารักมารยาทดี ใครให้ของเราแกะเลยธีมสีทองขาวน่ารักมากอ่ะ ว้าว อันนี้ทั้งหมดคืออะไรคะ
นี่จะเป็น booklet เกี่ยวกับเป็น artist ที่มารวมผลงานไว้ที่นี่
ทั้งหมด 19 ท่าน
ใช่ค่ะ
19 ชิ้น
ใช่ค่ะ
นี่เหมือนสูจิบัตรนั่นเองนะคะ ผลงานแต่ละท่านจะมีใครบ้าง ว้าว ดิปปิ้ง คนคุ้นเคยทั้งนั้นเลยดูสิคะคุณผู้ชมค่ะ ดรมาร์ติน งานหรูหราสง่างามขนาดนี้นะคะต้องคู่ควรกับพิธีกรที่หรูหราสง่างามเช่นเดียวกันและนี่พิธีกรของงานของเราคุณเปิ้ลนั่นเองสวัสดีค่ะพี่เปิ้ลสวยเป็นแบบว่า gorgeous collection มากๆวันนี้อ่ะคุณพี่
ถ้าไม่แต่งก็อาจจะไม่ gorgeous นะ
Gorgeous Collection ในวันนี้เนี่ยพี่เปิ้ลมาเป็น MC เนี่ยเขาบอกความพิเศษในค่ำคืนนี้ว่ายังไงบ้าง
จริงๆ ต้องบอกว่า Emporium เนี่ยเขาพูดง่ายๆ คือเปลี่ยนลุคอะนะคะ แต่ว่า
ค่ะ
เปลี่ยนในที่นี้คือเขายัง keep ความโก้และหรูไว้อยู่ แต่ว่านำความโก้อันเนี้ยให้เข้าหาคนมากขึ้น คือบางครั้งเนี่ย บางครั้งเราจะรู้สึกว่าเอออะไรที่มันอะไรกันเกินไปเนี่ยมันรู้สึกว่ามัน
Untouchable
untouchable แต่คราวนี้เนี่ยคือ
จับต้องไม่ได้
มันเป็นธรรมชาติของความคลาสสิกของความโก้ของ Emporium จะเข้าหาตัวคุณอย่างเป็นธรรมชาติ
ดู friendly มากยิ่งขึ้น
มาก ๆ ค่ะ
เราเรียกผลงานศิลปินทั้ง 19 ท่านทั้งหมดแล้วค่ะพี่เปิ้ลได้ชมผลงานของใครบ้างแล้ว
ชมไปแล้วแต่ว่าทุกคนชอบหมดเลย แต่ว่าเป็นที่เป็นแฟนคลับก็คือของคุณโลเล
ถือว่านี่เป็นเรียกว่าการผสมผสานระหว่างแฟชั่นไลฟ์สไตล์ที่ลงตัวกันได้แบบว่าไม่น่าเชื่อเลย
มากๆ คืออย่างพูดจริงๆว่าถ้าเกิดว่าใครที่มาใครที่เป็นแฟน Emporium อยู่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดมา Emporium อีกครั้งเนี่ย ก็จะเห็นเลยว่าเขาเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปในทางที่อย่างที่เก๋บอกคือ friendly ขึ้น โก้ขึ้นนำสมัยขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ selected ของที่มาเนี่ยคือจริงๆ เวลาคุณมาเนี่ย คุณเห็นของทุกอย่างมันสวยหมดคุณจับต้องได้เลยอ่ะ มันง่ายขึ้นนะคะจริง ๆ แล้ว
และแล้วนะคะต้องบอกว่าอีกหนึ่ง art piece ของเรานะคะต้องบอกว่าศิลปินท่านนี้เนี่ยก็เรียกว่าส่งตรงนะคะบินมาจากนิวยอร์กเลยทีเดียวนะคะกับคุณซอนั่นเองค่ะเราตอนนี้ยืนอยู่ข้างอยู่แล้วค่ะ Good evening.
Good evening.
Again, nice to meet you again.
Nice to meet you.
Okay, so we're gonna talk about your art piece.
Okay.
Where is your inspiration?
Well, I was trained in both architecture and fine art. So I think a lot about the relationship between interior architecture and painting, where the pieces that would hang on the wall,
Okay.
they would start to fit or relate to the entire environment.
Okay. And they have also the theme for you, right? For become the color, the white and gold.
Yeah, the white and gold is the theme for the Emporium show that's happening tonight. But one thing that I'm really happy with is the idea that I think that along with the relation between interior architecture and painting, that you can start to even match clothing
Wow.
to both an interior.
So become this art.
Yeah.
So have you been here before?
To Thai.
Emporium and Thailand.
Oh, yeah. I've lived here for about a year and a half. So
Oh, okay. So you live in Thailand already.
yes, I teach.
So can you speak some Thai?
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อย <laughs> Thank you very much for your time.
Yeah.
Thank you so much.
Yeah.
ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ และนี่นะคะต้องบอกเป็นอีกหนึ่งผลงานชิ้นพิเศษของคุณซอนนะคะซึ่งเขาบอกแล้วว่าเป็นการลงผสมผสานลงตัวระหว่าง interior นะคะหรือว่าการออกแบบภายในกับ architect ก็เรื่องสถาปัตยกรรมและการออกแบบเนี่ยแล้วก็มาเป็นงาน art ชิ้นนี้หรือว่าเรียกว่าเป็นงานผ้าทอผืนสวยๆแบบนี้โดยที่เรียกว่าของ Emporium เนี่ยเขาก็มีโจทย์ให้นะว่าโดยกิมมิคนี่ให้เป็นสีทองกับสีขาวก็เป็นการผสมผสานที่ลงตัวหรือว่างานนี้ต้องบอกเป็น collaborate กันนะคะไม่ว่าจะเป็นศิลปินหลากหลายแขนงซึ่งผลิตผลงาน art piece ออกมาเนี่ยในรูปแบบต่างๆ ผ่านไปแล้วชิ้นแรกนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะว่าชิ้นอื่นเนี่ยมีอะไรอีกบ้างในคอนเซ็ปต์ Gorgeous Collection เนี่ยตามมาค่ะ แน่นอนนะคะหนึ่งในศิลปินต้องบอกว่าเป็นคนที่เก๋ชื่นชอบมากเลยพี่จิตรสิงห์นะคะอยู่ข้างๆนี้เองเลย
ครับครับ
สวัสดีพี่จิตรสิงห์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็ผลงานเรียกว่าภายใต้คอลเลคชันเรียกว่า Gorgeous Collection เนี่ย
ครับผม
เขาเชิญชวนพี่จิตรสิงห์ยังไงครั้งแรกที่บอกให้มาออกแบบเรื่องผลงาน art piece ในวันนี้
ก็เขาก็บอกว่าจะมีงานเปิดตัวห้างอะไรนะครับผมก็นึกว่าเอ้ยเปิดตัวห้างเหรอมันจะดีเหรอเรียกเอางานศิลปะไปอยู่ในห้าง
ค่ะ
แต่เราก็นึกอีกมุมนึงว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันเราสามารถสร้างมุมมองใหม่ให้
ค่ะ
กับความคิดเก่าๆที่บอกว่างานศิลปะไปอยู่บนห้างแล้วมันจะกลืนหรือว่ามัน
ค่ะ
จะทำให้งานศิลปะกลายเป็นไม่มีค่าไปถ้าเกิดเราสามารถลบภาพนั้นได้
ค่ะ
มันก็สามารถเป็นสิ่งที่ดีที่คนมาเดินห้างจะได้เห็นงานศิลปะดีๆครับครับซึ่งผมว่าทุกคนที่เข้ามาร่วมน่าจะคิดแบบผมค่อนข้างเยอะ
เกี่ยวเป็นอะไรที่ลงตัวมากนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
19 ท่าน 19 สไตล์ 19 character เลย
ครับผมครับผม
ผลงานข้างหลังเก๋เนี่ยสะท้อนอะไรบ้างคะพี่จิตรสิงห์คะ
ก็คือมันชื่อ New Kid on the Block อะนะครับ คือครับผมแทนค่าตัวเองเป็น
New Kid on the Block รุ่นหนูเลยอ่ะ
เหมือนรุ่นผม <laughs> คือแทนค่าเหมือนผมเนี่ยเป็นเด็กใหม่แห่งวงการ
ค่ะ
street art make ขึ้นมาว่าเฮ้ยเราเอาตัวเราแทนค่าเป็นบล็อก
ค่ะ
ที่ย้ายไปพื้นที่ไหนพื้นที่ใด มันก็สามารถที่จะทำลายพื้นที่นั้น แต่ว่ามันไม่ถาวร
อ๋อ
มันสามารถเปลี่ยนได้ทุกที่เพราะยกออกไปได้ มันไม่เหมือน street art ที่พ่นแล้วทำลายพื้นที่นั้นอย่างถาวร นะครับ มันก็เหมือนเป็น street art ที่รักโลกมั้งไม่รู้
ข้างหลังเนี่ยแต่ New Kid on the Block นะคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วคืออันนี้เนี่ยสามารถเรียกว่า
มันจะเคลื่อนย้ายไปได้หรือว่า
เราอยู่ตรงไหนอยู่ตรงส่วนไหนของ Emporium ก็ได้
ใช่
fit in ได้ทุกที่
ได้ครับได้ครับได้ครับหรือแม้ถ้าเกิด background ข้างหลังมันถูกเปลี่ยนไป
ค่ะ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะงาน Gorgeous Exhibition กำลังจะเริ่มแล้วนะคะขอเชิญทางด้านหน้าเวทีเลยนะคะ
สถานะมันก็เปลี่ยนไปด้วย ใช่ไหมครับหรือคนอยากจะยืนขึ้นไปถ่ายรูปข้างใน มันก็เกิดบล็อกนี้ม
มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปอีก
Ladies and gentlemen,
ครับได้ อะไรอ่ะ
please come in front of the stage.
คนที่มาดูงานได้เข้ามามี ส่วนร่วมกับงานผมด้วย
The exhibition is about to start.
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปแบบว่าหนึ่งใน
เข้าไป
background ของพี่จิตรสิงห์หน่อยเลยแล้วกันนะคะ
ได้เลยครับเดี๋ยวผมเข้าไป
เออสวยนะ ถ้าเกิด หนูได้ไอเดียใหม่แล้วไปทำเป็นแบบว่าโทษนะคะเป็นแบบว่าหน้าต่างบ้านห้องนอนเก๋อะ
อันนั้นเป็นไอเดียใหม่ผมที่จะเอาหน้าต่างบ้านมาทำงาน art เหมือนกัน
นี่ไง บอกว่าสวยไหมคุณผู้ชมใครไหมเราเข้ามาก็มันดูดีขึ้นนะคะพี่
ใช่ครับ
โอ้โหขอบคุณพี่จิตรสิงห์มากๆค่ะขอบคุณค่ะ อีกหนึ่งศิลปินของ Gorgeous Collection ในค่ำคืนนี้นะคะ คุณโออยู่หนึ่งข้างเกียรติแล้วเช่นเดียวกัน สวัสดีค่ะคุณโอครับ กับผลงานในค่ำคืนนี้ที่มีชื่อว่า Flame
คือคำว่าเฟรมในที่นี้คือกรอบรูปครับเนื่องจากธีมงานมันคือสีทองใช่ไหมครับ ก็เลยวาดเหมือนวาดรูปกรอบรูปสีทองที่กรอบมัน
มีลวดลาย
ให้จำเป็นต้องมีรูปอยู่ข้างในครับ สีทองมันอร่ามเต็มช่องกรอบรูปไปเลยอะไรอย่างนั้นครับ
เออเป็นไอเดียจริงๆนะเมื่อกี้แบบว่าพอคุณโอบอกเก๋มาเก๋ก็เห็นเป็นภาพเป็นแบบว่าเฟรมกรอบรูปแต่ละแบบแต่ละลวดลาย
ใช่ครับ ครับผม
และคอนเซ็ปต์ของงานตอนแรกเขาบอกแล้วว่าต้องเป็นสีทองขาวนี่มันยากไหมคะ
นี่เป็นไอเดียแรกเลยครับที่คิดออกครับ ก็เหมือนคือจริงๆแล้วผมไม่เคยแสดงงานมาก่อนเลยนะ พอได้รับโจทย์ที่มันเป็นภาพแสดงเนี่ยก็เลยนึกถึงกรอบรูปก่อนเลยว่า กรอบรูปอ่ะมันคือส่วนหนึ่งของรูปนะที่อยู่ใน งานแสดงอะไรเงี้ยแต่ไม่ค่อยมีคนสนใจมัน ครับ ก็ยกให้เขาเข้ามาอยู่ในรูปเลยครับ
มันล้ำลึกตรงนี้แหละของความคิดของศิลปินนะคะคุณโอค่ะ และเกิดคนหลายๆคนอยากติดตามผลงานของคุณโอเนี่ยสามารถไปดูได้ที่ไหนบ้าง
อ๋อ ก็ไปดูที่ร้านเพนคิลเลอร์สยามเซ็นเตอร์ชั้น 3
ขอบคุณมากคุณโอค่ะ มาถึงปั๊บในงานนะคะอย่างที่บอกแล้วว่า Gorgeous Collection วันนี้นะคะค่ำคืนเรียกว่าลานตรงบริเวณชั้น1 Emporium แห่งนี้นะทุกอย่างเป็นสีขาวทองกันหมดเลยและแน่นอนค่ะหนึ่งในวันนี้นะคะต้องแบบเป็นกิมมิคสมกับว่าเป็น festive เรียกว่าช่วงเทศกาลแบบว่า festival มากๆนะคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะคือ Fortune Cookie นั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยไฮไลท์ของ Fortune Cookie มีอะไรบ้าง
คือว่าถ้าเกิดว่าได้คำอวยพรเป็นคำว่า good thing will come have a gorgeous day อะค่ะ ก็จะ ได้
Have a gorgeous day
ใช่ ก็จะได้ลุ้นรับ gift voucher 500 บาทได้ไปเลยค่ะ
ต้องบอกว่าเนี่ย Emporium เนี่ยบัญญัติศัพท์ใหม่มาแล้วนะ ปกติพี่นี่เดี๋ยวว่า gorgeous day อันนี้เป็น gold นะคะ gorgeous day สีทองอร่าม หยิบเลยไหมอ่ะ มันจะเป็นการตัดสินอนาคตอะไรไหมไม่มีใช่ไหม ดูสิเขาเก็บได้อะไร ต้องกินก่อนด้วยใช่ไหมอ่ะ ต้องบีออกมา นี่ อันนี้กิน
คนนี้มานี่เลย ผลงานอยู่ตรงไหนนะคะ
Good thing will come แล้วอุ้ยได้ค่ะอุ้ยได้ค่ะดีใจด้วยค่ะ ดีใจด้วยค่ะโชคดีมากเลย
เวลาคนเรามันทำ lucky อะไรเงี้ย lucky draw มันจะ happy ไงมากใช่ไหม Good thing will come have a gorgeous gorgeous day นะคะ เห็นไหมโชคดีได้รับ voucher 500 บาท เป็นเงินสด 500 บาท voucher ใช้แลกสินค้าได้เลย
ใช่ค่ะ
ซื้อรองเท้าเลย 500 ซื้อได้ไหม ที่เหลือเติมให้หน่อยนะโปรดิวเซอร์เติมอีก 29,000ขอบคุณมากค่ะ ไปแลกที่ไหนอะตัวเอง
ทางด้านเคาน์เตอร์สายไหมได้เลย
โอเคค่ะ เริ่มจาก 500 บาทแรกวันนี้นะคะ ปีหน้าจะรับอีก 5 ล้าน งาน art piece สวยๆแบบนี้นะคะ ศิลปินหน้าตาหวานๆนี่คุณเมธีเองสวัสดีค่ะ เก๋เพิ่งเคยเห็นผลงานพี่ชัดๆแบบใกล้ๆครั้งแรก
ครับ
แรงบันดาลใจของผลงานชิ้นนี้มาจากอะไรพี่
ก็จริงๆเริ่มสนผมเลี้ยงสุนัขอยู่ แล้วก็ช่วงหนึ่งอ่านหนังสือเกี่ยวกับอียิปต์แล้วสนใจเรื่องเกี่ยวกับเทพเจ้าที่เกี่ยวกับสุนัขหรือว่าแมวอะไรเงี้ย
ค่ะ เราเป็นคอเดียวกันมากเลยเก๋นี่รักหมาแมวเป็นชีวิตจิตใจ
อ๋อครับ ครับดีครับ
เรามาถูกทางแล้วพี่อ่ะแล้วยังไงต่อ
ครับ แล้วก็พอดีทางเอมโ o เรียมจะติดต่อว่าจะแสดงexhibition เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับทองนะครับก็ Gorgeous ผมก็เลยแบบเข้าทางเพราะว่ากำลัง
อียิปต์พอดี
อยาก อียิปต์แล้วกำลังอยาก
สุนัขและเทพเจ้า
ใช่กำลังอยากจะลองวาดพวกเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับสีทองสีอะไรอยู่พอดีครับ
ค่ะพี่ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของภาพวาดข้างหลังอันนี้
ของ Golden Dog Sphinx เนี่ยแหละครับ
Golden Dog Sphinx เก๋รักพี่อ่ะ พี่รักหมาหนูรักพี่เลย Golden Dog Sphinx ก็เลยเป็นที่มาที่ไปแล้วภาพองค์ประกอบภาพอันนี้มันมีการสื่อความหมาย
ครับ
พี่คะสฟิงค์เนี่ยทำไมมีแบบ UFO แบบว่าไหนพี่เล่าให้ฟังหน่อยสิมันมาจากอะไร
คือพอเราวาดเกี่ยวกับสฟิงค์เราก็เริ่มไป study มันก็จะมีเทพเจ้าอนูบิสอะไรที่เป็นเกี่ยวกับว่า protect protect เกี่ยวกับฟาโรห์อะไรพวกเนี้ยครับ แล้วก็พยายามเล่นกับเกี่ยวกับพวกอูฐพวกอะไรเติมเข้าไปแบบทะเลทรายก็เลยมีกระบองเพชรอะไรเงี้ยครับ
งั้นสุนัขในความเชื่อตำนานของอียิปต์นี่ก็คือเป็นเทพเจ้าด้วย
ใช่เป็นเทพเจ้าที่
อย่างนี้คนใจร้ายถ้าทำร้ายสุนัขหรือหมาเนี่ยก็ต้องทำร้ายพระเจ้าด้วยสิ
ใช่ไม่ดีครับ
เนาะเราต้องไม่ทำลายเขา
เลี้ยงสุนัขเราต้องใช่เพราะเขาเป็นเพื่อนเรา
ที่บ้านมีกี่ตัวคะ
มีตัวเดียวนะครับก็หน้าตาแบบนี้เลยครับเป็นไซบีเรียนแบบเนี้ยครับครับ
จริงเหรอน่ารักจังเลยพี่ถ้าใส่ไม่พี่น่ารักขนาดนี้นี่การ์ตูนแล้วนะ อายุกี่ขวบแล้วคะตัวที่บ้านชื่ออะไร
ที่บ้านชื่อเมาคลีนะครับ
เมาคลีรู้สึกพี่จะไปชอบเขาชอบแนวอะไรลึกลับเป็นเผ่าๆเป็นแบบทริบป่ะ
ครับ อ๋อ ใช่ใช่เพราะเมาคลีมันลูกหมาป่ามันหน้ามันจะคล้ายๆหมาป่าครับ
และนี่แหละค่ะอีกหนึ่งผลงานในเรียกว่า Gorgeous Collection ของเรานะคะ คือ
Golden Dog Sphinx ครับ
Golden Dog Sphinx นั่นเองโอเคแบบ พี่เขาถูกทางแล้วเลยอ่ะ Love me love my dog จริงๆ เซเลบริตี้สาวสวยของเรา สวัสดีค่ะจากรายการตะลุยปาร์ตี้ มาคอนเซปต์ขาวทองเลยทีเดียว วันนี้กับงานถ้าเดินเข้ามาใน Emporium ชอบอะไรมากที่สุด
อ๋อชอบที่เปลี่ยนเป็นสีอะขาวอะไรอย่างเงี้ยพวก interior เปลี่ยนใหม่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยชอบค่ะสีขาว
เขาบอกว่าเป็นการเรียกว่า rebranding หรือว่า renovate โดยที่พวกเราไม่รู้ตัวขนาดเรามาช้อปปิ้งกันบ่อยๆเขาก็ค่อยทำทีละนิดโดยที่เราไม่รู้เลยเนาะมาปั๊บอยู่ดีๆ Emporium ก็เปลี่ยนโฉมใหม่หมดแล้วเลย
ใช่
คริสต์มาสนี้มี plan จะไปไหนคะ
ไปอังกฤษค่ะ
ไปอังกฤษน้องนะคะ
ไปเขาค้อค่ะ
ไปเขาค้อทำไมไปอังกฤษทำไมไปเขาค้อบอกพี่เก๋หน่อย
ไปเยี่ยมพี่ค่ะพอดีพี่เรียนที่นั่นให้เขาพาเที่ยวด้วย
เอาไป ทำไมไปเขาค้อ
ไปกับมหาลัยค่ะ
ยังเด็กอยู่เลยอะมหาวิทยาลัยอะรู้อายุเลยอะอยู่มหาวิทยาลัยอะไรคะ
จุฬาค่ะ
อยู่น้องจุฬาด้วยนะคะ ถ้าขอพรกับซานต้าได้หนึ่งข้ออยากจะขออะไร
ขอให้มีความสุขเหมือนกัน
นี่ขอใหญ่นะเนี่ย ความสุขนี่มันกว้างทุกแล้วครอบคลุมทุกข้อขอได้ฉลาดมากอ่ะ
ขอให้สวยๆค่ะ
เนอะสวยแล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็ตามมาทีหลัง
สวยและรวยมาก
สวยและรวยมากโอ้ยเอาไปเลยลูกสวยมากๆไปเลย Merry Christmas นะคะน้องๆขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ ไอติมสีทองด้วยอ่ะ